วันนี้ครับจะให้ทุกคนเข้าใจระบบ All Online Affiliate ครับมี 2 โมเดลเนาะโมเดลนักขายครับคือฝั่งด้านขวามือนะครับโมเดลนักขายเนาะนะครับวันนี้พี่ๆจะเข้าสู่ระบบตัวแทนขายเพื่อสร้างลิงก์นะครับและพี่ๆสามารถไปเลือกสินค้าจาก 7 App ได้เลย และอีกฝั่งหนึ่งครับคือเป็นรูปแบบของคนซื้อคนซื้อคนขายแยกกันนะครับแต่เราสามารถอยู่ได้ทั้ง2 Ecosystem นี้เลยแต่หลายๆท่านจะบอกเฮ้ยทำไมมันไม่รวมอยู่ด้วยกันเราแยกคนละระบบนะครับแต่ sync ซึ่งกันและกัน นะครับทุกท่านสามารถสร้างสินค้าของเราได้ที่ลิงก์ affiliate.allonline.7eleven.co.th สามารถพิมพ์ได้เลยครับวันนี้กลับจากงานไปครับสามารถค้นหาบน Google ก็ได้ครับพิมพ์ว่า All Online Affiliate จะเจอลิงก์ของเรานะครับหรือจะเข้าผ่าน 7 App เลือกไอคอนห้างใกล้บ้านออนไลน์ห้างใกล้บ้าน และเลื่อนมาที่แบนเนอร์ล่างสุดนะครับแบนเนอร์สีฟ้าๆจะเจอแบนเนอร์ All Online ห้างใกล้บ้านสามารถเข้ามาเพื่อสร้างลิงก์ได้ครั้งต่อไปเดี๋ยวตอนท้ายจะมีเทคนิคที่ให้พี่ๆสามารถเข้าถึงระบบสร้างลิงก์ได้ง่ายยิ่งขึ้นวันนี้ครับจะชวนพี่ๆทุกท่านครับสมัครเพราะว่า 90% ในห้องสัมมนานี้นะครับยังไม่เคยสมัครสมาชิก All Online Affiliate ของเราเลยนะครับสามารถสแกน QR Code ที่หน้าจอหรือถ่ายรูปและกลับไปสมัครที่บ้านได้นะครับ อย่างแรกครับหลายๆท่านสงสัยครับอีเมลต้องใช้อีเมลอะไร พี่ๆสามารถใช้อีเมลปกติได้เลย Gmail Hotmail ได้หมดเลยครับตัว password ตัวนี้นะครับเป็น password เข้าสู่ระบบตัวแทนขายไม่ใช่ระบบเข้าอีเมลนะครับไม่ใช่ password เข้าอีเมลนะครับเป็น password สำหรับการเข้าสู่ระบบตัวแทนขายนะครับหรือว่าถ้าใครสะดวกเข้าปุ่ม Gmail Login ก็สามารถใช้ปุ่ม Gmail Login ได้นะครับ โอเคไปต่อกันเลยครับต่อมาครับตรงนี้ทุกคนส่วนใหญ่จะติดประเด็นนี้ครับพี่ไม่รู้ต้องเจพี่ไม่รู้ว่าลิงก์ที่เป็น URL เนี่ยพี่ต้องไประบุจากไหนนะครับเจชี้เทคนิคง่ายๆครับเอาลิงก์จากแพลตฟอร์ม Facebook ก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดใครมี Facebook Fanpage สามารถ Copy ลิงก์ของ Facebook Fanpage ได้เลยเจชี้เป้าครับพี่ๆสามารถมาที่ Facebook ไอคอน Facebook กันนะครับเปิดที่มือถือตัวเองนะแล้วก็เลือกตรงแก้ไขโปรไฟล์จุด3จุดครับเลื่อนมาด้านล่างสุด และกดคัดลอกลิงก์นะครับสามารถกดคัดลอกลิงก์ของ Facebook ครับแล้วก็มาแปะที่ช่องระบุ URL เว็บไซต์ได้เลยจุดนี้เป็นส่วนใหญ่เลยครับค่อนข้างติดและสมัครไม่ได้กันเจแนะนำแบบนี้นะครับก็เพื่ออะไรเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนว่าทุกท่านมีตัวตนจริงไม่ใช่บอท และเป็นนักขายตัวจริงนะครับที่มีช่องทางโซเชียลมีเดียในการรีวิวสินค้าของเจนะครับต่อไปครับ ต่อไปเป็นการเลือกช่องทางครับว่าพี่ๆนะครับเป็นกลุ่มผู้ขายนักขายออนไลน์ส่วนงานไหน ในงานวันนี้ครับส่วนใหญ่ 70% เป็นบุคคลทั่วไปครับสามารถเลือกบุคคลทั่วไปได้เลยนะครับถ้าใครเป็นนักเรียนนักศึกษานะครับสามารถเลือกได้เลยหรือว่าหน่วยงานภาครัฐที่อยู่ใน partner ของเราสามารถเลือกกลุ่มตัวแทนของเราได้เลยนะครับและต่อจากนั้นครับกดเลือกประเภทเป็นบุคคลครับแล้วก็กดรับยอมรับ Term and Condition และกดสมัครสมาชิกได้เลยหลังจากนั้นครับกดที่ปุ่มเข้าสู่ระบบแล้วก็จะเข้าสู่ระบบได้นะครับ อย่างที่เจเรียนแจ้งไปครับว่าระบบของเรายังคงพัฒนาต่อเนื่องนะครับเราเพิ่งเริ่มต้นมาประมาณเดือนกว่าๆครับ แต่มีผู้ขายมากกว่า 25,000 คน เราต้องยอมรับครับเครดิตทุกๆคำชมเจขอยกให้กับทีมงานออนไลน์และก็น้องๆในทีม ส่วนสิ่งที่ยังเป็นข้อบกพร่องที่ต้องปรับปรุงพัฒนาเจขอน้อมรับครับแล้วก็ต้องการ feedback ของพี่ๆทุกท่าน ทั้งในงานนี้และคนต่อๆไปส่ง feedback มาให้เจได้เลยครับยังคงพัฒนาต่อเนื่องนะครับวันนี้ครับเมื่อวันที่ 30 เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเจและทีมไพซ่าเพิ่งปล่อยฟีเจอร์ใหม่ขึ้นมาที่หน้าระบบตัวแทนขายให้พี่ๆตัวแทนขายขายง่ายยิ่งขึ้นครับเมื่อก่อนมีคนมาถามเจมากเลยพี่ไม่รู้จะขายอะไรดีสินค้าแสนตัวมันเยอะมากเราเพิ่งพัฒนาระบบใหม่มีช่องทางหมายเลข1ครับสื่อสารข่าวสารครับตัวนี้ชี้เป้าเลยตัวนี้ขายดีกำไรสูงตัวนี้มีการจ่ายโบนัส challenge ให้ค่าคอมสูงพี่ๆสามารถดูในหน้า dashboard ได้เลยหรือแม้แต่กระทั่งครับหมายเลข2เป็นสินค้าที่เรา select มาแล้วครับว่าขายตัวนี้สิค่าคอมมิชชั่นสูงแน่นอน นะครับไม่ต้องไปควานหาในเว็บครับเราดูที่หน้า dashboard ได้เลยนะครับหรือหมายเลข3ครับมีข้อมูลความรู้เทคนิคดีๆน้องๆเว็บ content ของทีมออนไลน์ครับจะเขียนและก็เสริมเป็นเทคนิคให้กับพี่ๆสามารถศึกษาอ่านเพิ่มเติมได้แล้วก็หมายเลข4ครับเราพยายามรวมกลุ่มนักขายออนไลน์สแกนเข้ากลุ่ม Facebook ของเราได้เรามาอยู่ในสังคมนักขายออนไลน์ด้วยกันครับต่อจากนี้ครับก่อนจะไปขายครับเจขอแนะนำวิธีการค้นหาสินค้าก่อนพี่ๆสามารถค้นหาสินค้าได้จากที่ปุ่ม Search นะครับตรงนี้นะครับพี่ๆสามารถกดค้นหาสินค้าวันนี้ครับเรามีทุเรียนออกเนาะพี่ๆสามารถค้นหาสินค้าที่จะขายได้เลยอย่างเช่นค้นหาทุเรียนครับจะเจอทุกสวนเลยที่เป็น SME เกษตรกรไทยอย่างที่คุณอัมพาเรียนแจ้งไว้ให้นะครับพี่ๆสามารถค้นหากดปุ่ม Search ครับจะเจอสินค้าขึ้นที่หน้าจอมากกว่า 100,000 รายการ หรือถ้าเกิดใครกลับบ้านครับไปที่เว็บไซต์ครับพี่เปิดหน้าเว็บไซต์แล้วกดเลือกสินค้าที่เห็นโปรโมชั่น flash sale เดี๋ยวพี่แป้งครับจะมาชี้เป้าว่าพี่ๆจะต้องเลือกสินค้าไหนในหน้าแรกของออนไลน์ถ้าพี่ๆเจอปั๊บเนี่ยพี่แป้งบอกแล้วเจอปั๊บ copy URL บนหน้าเว็บเลยครับในหน้าเบราว์เซอร์เนาะมาวางไว้ที่ช่อง Search ในระบบตัวแทนขายก็จะเด้งสินค้าที่เข้าร่วมโปรแกรมจ่ายค่าคอมมิชชั่นขึ้นมาให้พี่ๆได้ลิงก์เอาไปขายต่อได้ นะครับอันนี้แนะนำเรื่องระบบ Search นะครับต่อไปครับวันนี้รู้จักสมัครเรียบร้อยค้นหาสินค้าได้แล้วต่อไปคือน้องเจแล้วพี่จะเอาลิงก์ที่ไหนไปขายล่ะ นะครับถ้าพี่กดจากปุ่ม get link ครับ นะครับสามารถกดปุ่ม get link และได้ QR code ได้เลยแต่หลายๆท่านนะครับระบบเราจะ default ไว้ที่ YouTube นะตรงหมายเลข1นะครับกดเปลี่ยนจาก YouTube มาเป็น Facebook ได้เลยนะครับแล้วพอกด generate ครับหมายเลข2ก็จะขึ้นเป็น QR code หรือว่าตัวลิงก์สามารถไปโพสต์ได้ทุกช่องทางที่เจเล่าให้ฟัง แต่ถ้าเกิด QR code บางคนไม่สะดวกเข้ามาสร้างลิงก์บ่อยๆ สามารถเซฟ QR code ไว้ที่มือถือ เจอเพื่อนใช่ไหม แนะนำเพื่อนสแกน QR code ที่หน้าจอมือถือได้เลยนะครับ เข้าไปสั่งสินค้าได้ที่ 7 App บางคนไม่สะดวกไงเรามีนักขายหลาย generation เนาะวัยรุ่นสร้างลิงก์เก่ง สูงวัยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้เข้ามาสร้างลิงก์บ่อยนะครับ สามารถเซฟ QR code ไว้ได้ และใช้ QR code เนี่ยครับในแง่ของการ แนะนำเพื่อนต่อได้นะครับ ต่อไปครับอีก 2 เมนูนะครับที่เจแนะนำครับหลายๆคนถามเจว่าเฮ้ยแล้วเราจะดูยอดขายได้ยังไงบ้างนะครับ ในระบบหลังบ้านครับ ตรงปุ่ม จุดสีกลมๆนะครับลำดับที่2นะครับพี่ๆสามารถดู overall report ของตัวเองได้ ไม่ต้องมาถามเจนะครับว่าเฮ้ยน้องเจยอดขายเป็นยังไงบ้าง พี่ๆสามารถเช็คจากตัวเองได้เลย ซึ่งปัจจุบันครับก็ต้องบอกตามตรงว่าเราเนี่ย สามารถเช็คยอดขายได้ประมาณ 2 วัน หลังจากที่เราโปรโมทไปแล้วนะครับ แล้วเราจะพัฒนาระบบให้ดูได้ไวยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้ครับลิงก์ของเราเนี่ยเราจะดูได้ก็คือว่า ทั้งวันโพสไป 10 ลิงก์จะดูได้แค่เป็น record เดียว เรากำลังพัฒนาระบบนะครับให้สามารถดูทุกลิงก์ได้เลย อย่างเช่นพี่ทำ10 ลิงก์นะครับโพส10 ลิงก์ก็จะดู performance ของแต่ละลิงก์ได้ อดใจรออย่างนี้ครับ เดี๋ยวระบบใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาดูได้เสถียรมากยิ่งขึ้น เมนูต่อไปครับ แล้วหลายคนถามว่าน้องเจ แล้วพี่จะ ได้เงินยังไงนะครับ ดูที่เมนูซ้ายมือนะครับ พี่ๆสามารถเข้าไปที่ edit profile ได้เลยนะครับ แล้วก็เพิ่มบัญชีธนาคารนะครับ แล้วก็หลาย ๆ คนถามนะครับว่าเราเพิ่มบัญชีธนาคารตรงไหนนะครับ ก็กดตรง edit profile เนาะ นะครับ และก็จริง ๆ ถามว่าเฮ้ยพี่ต้องเพิ่มจากวันแรกไหม เราไม่จำเป็นต้องเพิ่มตั้งแต่วันแรกนะครับ เราขายไปก่อนเลยนะครับ เพราะค่าคอมต้องสะสมเกิน 1,000 เนาะถึงจะสามารถถอนได้นะครับ เพราะว่ามันจะเกี่ยวเรื่องของการทำรายการหักภาษีณที่จ่าย ให้พี่ๆง่ายกับสรรพากรมากที่สุดนะครับ พี่ๆสามารถกลับมาเพิ่มบัญชีธนาคารภายหลังได้นะครับ อีกจุดหนึ่งที่แนะนำครับ บัญชีธนาคารแนะนำเป็นบัญชีธนาคารกสิกรไทย จะได้รับเงินเร็วกว่าธนาคารอื่น นะครับ สุดท้ายครับ นะครับ อันนี้คือแนะนำทางลัดเข้าไปสู่การเพิ่มหน้าจอ ถ้าใครใช้ Android Oppo Vivo Samsung นะครับ ใช้วิธีการแบบนี้นะ เปิดที่ affiliate.online.7 เปิดที่เบราว์เซอร์อย่างเช่น Chrome นะครับ พี่กดที่หน้าจอที่แฮมเบอร์เกอร์ขีด3ขีดนะครับ มาที่เมนูเพิ่มหน้าไปยัง แล้วกดเพิ่มหน้าจอหลักครับ จะได้ไอคอนอยู่ที่หน้าจอมือถือพี่แล้ว ครั้งต่อไปพี่จะเข้าสู่ระบบและกดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นในการสร้างลิงก์นะครับ แต่ถ้าสำหรับใครที่ใช้ระบบ iOS หรือ iPhone นะครับ พี่ๆสามารถกดที่ตรงกลางครับ แล้วก็กดตรงปุ่มเพิ่มไปยังหน้าจอ Home ก็จะได้ไอคอนไว้ที่หน้าจอมือถือของพี่ๆ ครั้งต่อไปครับจะเข้าสู่ระบบสร้างลิงก์ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับอย่างที่เจบอก อย่าลืมเทคนิคการปิดการขายนะครับ ให้สมบูรณ์ที่สุดเพื่อให้พี่ๆได้รับค่าคอมมิชชั่น ทุกการสั่งซื้อครับที่พี่ๆชำระเงินเรียบร้อยนะครับให้กดเข้าสู่ back to merchant หรือกลับเข้าสู่หน้าร้านค้าของ 7 App หรือเว็บไซต์ ให้เป็นหน้าจอ thank you แบบนี้ครับ มีโลโก้ออนไลน์อยู่ด้านบน เพื่อให้ได้ค่าคอมมิชชั่นแบบสมบูรณ์ และหลายคนครับ ไปชำระเงินผ่าน payment gateway เจ้าอื่น อย่างเช่นกดเลือก True Money Wallet ไปจ่ายเงินผ่าน True Money Wallet เรียบร้อย ไม่ได้กดกลับ back to merchant ครับ ลูกค้าของท่านนะครับ พี่ๆนักขาย พี่จะไม่ได้รับค่าคอมมิชชั่น เพราะฉะนั้นเน้นย้ำครับ ให้กลับเข้าสู่หน้าชำระเงินสำเร็จของ 7 App ถือเป็นการปิดการขายที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ